นี่แหละครับผม เห็นบ่ขี้หินมันแห้งบ่ เอาเลยครับนี่นี่นี่เอาเลยครับนี่ เอาให้ยังครับ นี่ คือมันขันพันการขาเสียมันเป็นอาทิตย์แล้วครับเป็นเดือนครับ เขาเก็บครับ เก็บไม่เต็มถังนี่ครับ แล้วเขาผสมขี้ควายครับ อืม เห็นบ่ อยู่นี่มันมีไข่ของอันนั้นครับไข่ของขี้กระเดียนครับ เพราะว่าผมเบิ่งอัน หน้าแปลงนี่ บ่ได้ใส่สารเคมีครับ เอาเตรียมถังนี่ก็พอแล้วครับนี่ อืม แล้วเขาไปใส่น้ำครับเขาไปใส่น้ำบ่เขาทุบครับ อืมม้วนนี่ก็ ก็ได้ครับนี่ ม้วนนี่ก็ได้ แต่ขอมันแห้งครับ นี่คือการเกษตรก่อนครับ นี่มันแห้งครับ มันแห้งคือ เบิ่งใบ แต่ว่าถึงน้ำมันละลายครับ เห็นบ่ ผักแยงครับนี่ผักแยง เห็นบ่ เสี้ยนนี่ครับนี่ นี่แหละครับ การเกษตรเขาเขาต้องศึกษาครับ ม่วนว่าเขาสิเสียผู้อื่นครับ ผมศึกษามาดูแล้วครับศึกษามาจน ใกล้จะ เป็นบ้านบูรพาแล้วครับ ปั่นนางกินเนาะ <laughs> ได้แล้วครับขอบคุณครับผมที่เติมผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ลงเข่งบ่ได้เนี่ย อ่ะอยู่นี่แหละ นี่แหละครับ อยู่บ้านสามเผ่าไหมครับ นี่คือภาษาบ้านสามเผ่ามันภาษาของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเด้อ นี่ครับ ที่ผมเพี้ยวทุกมือ นี่ ดินนี่เขามาเอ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 านี่เขาสิได้ ความรู้หลายๆอย่างครับ เกาหลี ผมไม่ได้โม้ครับ ถ้าผมโม้ผมไม่ได้ลงคลิปอันนี้ครับ ติดตามผมต่อไปครับเพราะว่าผมสิลงเกี่ยวกับการเกษตรครับ ถึงชาลีช่างซ่อมครับซื้อที่ครับซื้อเพราะว่าเคยเป็นช่างซ่อมของโทรทัศน์ วิทยุ มาก่อนครับ ตอนนี้วางมือแล้วครับ แต่มีความรู้มีอยู่แต่บ่เก่งครับ แต่การเกษตรเดี๋ยวผมกำลังศึกษาครับ เฮ้เบิ่ง เห็นบ่ครับ อยู่หันบ่ กล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสาม ถ้าเราถ้าไปเอาได้ครับ เอาได้มานี่ มันที่เป็น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะไอ้ แกบครับแกบแกบรถสีข้าวครับ รถปั่นข้าวแหม เอามาหมัก มาหมักกับไอ้ ดินแล้วก็หมักกับขี้ควายครับ มันสิเฮ็ดให้ ว่าไงปุ๋ยครับ ปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่แหละครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่ตามผมครับ ขอบคุณหกเก้าสิบสามคนครับ กดไลค์กด subscribe กดผมด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมก็จะได้ เข้าในบ้านน้ำพร้าวเลยครับ บ้านผมใส่ละ พุ่นละครับเสา เพอเวอร์ครับอยู่หลังคาสีแดงพุ่นละครับ บ้านผม ไอเสาดีแท็กเสาทูครับ เพราะว่าเขาเจ้า ย้ายยุ่มกันครับ เครื่องบ้านครับนี่ เครื่องบ้านน้ำพร้าวเลยครับนี่เส้นทางที่นี่เครื่องบ้านน้ำพร้าวครับ นะครับ สวัสดีครับ